โอเค ครูเห็นว่า น้องอัน ค้างที่เกียร์สองไว้ใช่ปะให้เข้าเกียร์ว่างก่อน แล้วก็ดึงเบรกมือ โอเค ก็คืออย่างนี้ครูแนะนำว่าตอนที่มาหยุดรถเนี่ย อยากให้เข้าเกียร์ว่างก่อน และดึงเบรกมือก่อน คือสมมติว่าเมื่อกี้ครูเปิดประตูปุ๊บ น้องอันค้างที่เกียร์สองอยู่ใช่ไหมแล้วจังหวะนั้นเผลอไปปล่อยคลัตช์ออกมาเร็ว ในจังหวะนั้นครูกำลังจะก้าวขึ้นพอดีเลย แล้วเผลอปล่อยคลัตช์ออกมาเร็ว แล้วรถเกิดกระตุก กระตุกแรงครูพลาดตกลงมาจากรถ แล้วขาครูเนี่ย ไปอยู่ข้างใต้ท้องรถเนี่ยล้อหลังทับขาครูเลย หรือใครก็แล้วที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเนี่ย อาจจะเสียจังหวะล้มก็ได้เอาล้มหัวฟาดพื้นไปอันตรายไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือก็อาจจะไม่เกิดอะไรหรอกแต่เรานึก เอาไว้ก่อนว่าการจะหยุดรถรับใครก็แล้วแต่ควรพักที่เกียร์อะไรก่อน
เกียร์ว่างแล้วก็
แล้วก็อันนี้จะบอกจะปลอดภัยสูงสุดเลยเนาะ โอเค ขอบคุณครับ